จ้า ตอนนี้ก็มาถึงอันหนองปลาแล้ว เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งพี่เพิ่นตักนะจ้าในป่าบ่ทันได้ขึ้นอีกป่ามันกำลังงดอยู่ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งพี่เพิ่นมาก่อนเนาะจ้ะเพิ่นมา จ้านี่จ้า พาไปเบิ่งเลยจ้า นี่จ้า ปลาที่พี่เพิ่นตักได้ นี่จ้า ปลาอาเว่นไข่ๆจ้ะตัวใหญ่ๆ นี่จ้าพี่เพิ่นจ้วงตัก จ้วงตักแบบนั้นล่ะจ้ะน้ำเหงาใหม่ มาเลยพี่จอม
หากินหมานนะเนี่ย
นี่จ้าได้อีกแล้วค่ะหนึ่งตัว
เก็บผลไม้น่ะ เราก็งมเงินลูกยังไงก็เก็บไอ้จอมไปเนี่ยโอ้ยลูกใหญ่ลูกใหญ่
จริงปลาไม่อยากไม่ค่อยชอบหรอกแต่อยากออกกำลังกาย ตอแหล
แล้วพี่น้อง
อ้าว
อย่าตักจะปล่อยมันลงนะ
โอเค
ได้แล้วค่ะปลาขาวเด้อปลาขาวนะ
อาเดมือมา
พูนน่ะโตงามขนาดเลย ไข่เต็มท้อง
จ้วงพี่จอมจ้วง
แล้วมาแล้ว
มาแล้วจ้าเอาถังไปเลย
หาเว้นด้วย
โอ้ยเอาไปไหมพี่
หาเว้นด้วย
โตกับบอกพะโล้พะงามนึง สามีมักตัวโตซ้ำเนี่ย มาแล้วเด้อค่ะปลาเข็ง
ใส่เบิ้งดูพี่นก
นั่น
ปลาหมอฟินแลนด์
ที่รักมันมาแล้วนะเนี่ย
มาแล้ว ที่รักพี่นกดูสิ
จับพี่นกเฮ้า
เอาจะสิมันเลยสิลงน้ำอีหล่าคำยัง
แห้งซัวสีได้แต่ละตัว
แห้งซัวสิได้แต่ละตัวไห้ละเงือกเงือก
ตัวใหญ่อยู่นะตัวใหญ่อยู่นะ
ปลาขาวใหญ่จ้า
เอา สิได้ปล่อยของเขาลงน้ำ มีไข่น้ำได้นี่ ตัวแม่ได้บ่แม่นตัวเถิก เอาใส่หนีบ่
เอาบรรยากาศอัน ทางกลับบ้านมาให้เบิ่งจ้าสำหรับคลิปนี้นะก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้แล้วจ้าสวัสดีจ้า